กองพลฐานราบที่ สิบห้า ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีนะคะ มีการจัดกิจกรรม Open House ค่ะ เปิดบ้านทหารใหม่ รับใช้ชาติ ดูแลครอบครัวนะคะ ให้กับกำลังพลค่ะ ที่กองพลทหารราบที่ สิบห้า ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยนะคะ จังหวัดปัตตานีได้มีการเปิดกิจกรรม Open House เปิดบ้านของหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ สอง รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ หน่วยฝึก ประกอบด้วยหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสาม หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสาม หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสาม และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ สิบห้า กองพลทหารราบที่ สิบห้า เพื่อแสดงความยินดีกับเหล่าทหารใหม่ในโอกาสฝึกสำเร็จหลักสูตรทหารใหม่ ด้านพลตรีเฉลิมพรคำเคียผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า นะคะ ได้ยืนยันกับทางด้านของพ่อแม่นะคะ และก็ครอบครัวรวมถึงผู้บังคับบัญชานะคะว่าทางหน่วยมีความรักและก็ความเมตตากับน้องๆทหารใหม่ที่เปรียบเสมือนเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบก และก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่ต่างต้องปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อรับใช้ชาติบ้านเมือง ขณะที่ครอบครัวนะคะของเหล่าทหารใหม่ที่เข้าไปเยี่ยมเยียนก็บอกนะคะว่าส่วนตัวก็รู้สึกกังวลบ้างค่ะด้วยความที่เป็นห่วงลูกชาย แต่เมื่อเข้าไปอยู่ในรั้วทหารนะคะก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ทั้งความมีระเบียบวินัย ความใจเย็น และมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้น โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีการติดตามความเป็นอยู่ของลูกชาย ผ่านแอปพลิเคชันนะคะของกลุ่มครูฝึก ก็รู้สึกโล่งใจและก็คลายความวิตกกังวล และภูมิใจค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกชายได้ทำหน้าที่ชายชาติทหารดูแลคนในครอบครัว และก็ได้กล่าวขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกหน่วยที่ดูแลลูกชายอย่างดีค่ะ